สวัสดีจ้า MaeGai พามาเที่ยวเมืองฮาเดน หม่องนี้เป็นป้อมปราสาทเนาะจ้าเนาะ นี่ เข้ามาข้างใน ป้อมปราสาทพะนะป้อมปราการเก่า โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องซะสิฮอดขึ้นมาพี่ มื้อนี้มีแดดเนาะจ้าเลยออกมาพี่ เนาะจ้าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นประตู เก่งอีหลีคนสมัยตะกี้ป๊อดเพิ่นก็สร้างได้ เป็นป้อมปราการ เป็นตาฮักหลายแก้มแดงแก้บ่อยอยู่ โอ้ กะพาวิวตรงนี้เนาะค่ะ นี่ นี่ทางขึ้นมาตอนแรกประตูแรกเนาะจ้ะ นี่ สุดยอดเก่งอีหลีคนสมัยตะกี้เนาะ นี่เนาะค่ะ แต่ละประเทศ แต่ว่า ประวัติอีหยัง MaeGai สิเอาไว้ในคลิปเด้อจ้าใต้คลิปเด้อ โอ้ เมื่อยหลายเมื่อยหลาย <laughs> ในที่สุดเราก็มาพิชิต <laughs> เดี๋ยวอันขึ้นข้างบนอีกMaeGai สิพาเบิ่งอัน อิหยังก็ ส่องกล้องไหมจ้ะ1760เก่งอีหลี แต่ว่าหมองMaeGaiอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ MaeGaiพักอยู่ ตอนนั้นที่MaeGaiพาถ่ายโบสถ์ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นสีเขียวๆนะคะ พูนMaeGaiย่างมาจากข้างล่างพูนละจ้ะพูน พูน ย่างมาจากข้างล่างพูนนะคะชึบ มองสถานีรถไฟเห็นว่าจ้ะที่แดงๆยาวๆ <laughs> ฟังเสียงเศร้า ว้าว sorry หนูนากับออมสินขึ้นข้างบนแล้วตรงนู้นเดี๋ยวMaeGaiย่างขึ้นเนาะจ้ะเนาะ MaeGai ถึงในความเก่งของเพิ่น เอาขึ้นมาได้มันสูงบักคัก มาค่ะประตูที่สอง นะคะ นี่แหละเนาะการปกป้อง ประเทศปกป้องเมืองของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ระบบไฟของเพิ่น นะคะยามเมื่อคืนส่องขึ้นมาก็สิแจ้งไปเบิด ประตูที่สองนะคะ มีทางเดินขึ้นมา ฟืบ เห็นไหมจ๊ะ ชึบ1817ระบบไฟ ฟืบ Venstre สงสัยเพิ่นผิงไฟหรือเปล่าค่ะ <laughs> ประมาณนี้ แกคิดว่ามีคนอยู่ข้างบนนี้อยู่ดิ พูนตรงพูนก็สิเป็นเวลาพอ เดี๋ยวสิพาไปชมวิวข้างล่างนะจ๊ะเนาะหม้องสูงสุด แต่ว่าถ่ายตอน ทางขึ้น สั้นในเท่านั้นเนาะ เก่งคัก โอ้ พยายามสิถ่ายหลบคน <laughs> ตาหากเด็กน้อยสองคน แก้มแดงสีชมพู นี่ ยามคืนก็สิเห็นไฟจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็สิมีป้ายบอกอยู่นี่16 1666นี่นะคะป้อมปราการ เมืองเพิ่น โอ้ มันสิส่องเห็นไกลอะ ขอโทษเด้อเสียงมันไกลเศร้า เดี๋ยว ฟังเบิ่งทางพี่นะจ๊ะ ออกกำลังกายเนาะค่ะ นู่น อันนี้คือเมืองฮาวเดน ฮาวเดน ป๊าด ปุ่นอยู่น้ำภูเขาเนาะจ้ะเนาะ ที่ขาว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 หลังคาสีส้มบ้านคนเบิด สะออนคัก บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาอยู่จุดนี้ <laughs> ตื่นเต้น Thank you มาที่รัก Hi. Yeah. โอ้ อันป้อมน้ำมันสีแดงๆนั่น MaeGai สิย่างเข้าไปในเมืองแล้วค่ะเนาะ สิย่างผ่านตรงนั้นล่ะ เห็นมือ MaeGai บ่ ป้อมสีแดงๆนะคะ ย่างเข้าไป คลิปก่อนหน้านู้นก็เป็นสะพานนู้นสีเขียวๆ MaeGai ไปข้างล่าง มีท่าจอดเรือ คุณนก ประมาณนี้เนาะค่ะ อากาศ โอ้ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ เพราะปานนั้น คือจั่ง MaeGai ไปมอหินขาวหรือว่าไป อิหยังก็ล่ะ เพชรบูรณ์แหม หรือเมืองเลยจั่งซั้นล่ะจ้ะ ภูกระดึงนะคะ เขาค้อจั่งซั้นน่ะ คัก แต่ว่านี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ Very fresh. Yeah, wait. I want to there. มันน่ะไม่ได้อยากไป <laughs> เศร้าเมื่อยก่อน อันนี้เพิ่นก็สิบอกแผนที่แต่ละจุดละจุดเนาะจ้ะเนาะ ตรงทางย่างขึ้นมา อันนั้นประตูแรกที่ MaeGai เริ่มถ่ายคลิปเนาะจ้ะ ประตูแรก วิวงามบ่ อันนี้เอาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดติดตาม MaeGai Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะเนาะ น่ารักมากเลยนะคะ รถไฟ นะคะ รถไฟแดงๆแดงๆแดงๆ อากาศดีค่ะ ใกล้ไทยเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ เป็นเหล็ก ป้อมปราการที่เมืองฮาวเดนนะคะ ประวัติหรือว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ MaeGai สิเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวตะวันที่เป็นนั่นคือล้อรถนี่ อันน้อยๆนี่สิมีอยู่สามอันเนาะค่ะเพิ่นก็สิมีหม้องพัก ให้พักเล่น นี่ <laughs> น่าฮักหลายอยากไปถ่ายนำเขาบอกว่าทันได้เก่งแม่ไก่อะ <laughs> อุ๊ย นี่ท้องฟ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ทางย่างขึ้นมาเลยจ้ะ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าเห็นคนถ่อมด เก่งคัก พ่อกับลูกสอนกัน <laughs> ทั้งพุ่นมาก็สิเป็นอันปืนใหญ่อีกเทื่อนึง เป็นจุดเป็นจุด สิมีเป็นปืนนะคะ ปืนเล็ก แต่ว่าเดี๋ยว MaeGai พามาเบิ่งหม้องจุดกล้องเนาะค่ะ นี่ ส่องกล้อง นี่เพิ่นก็สิให้ส่องกล้องอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เสียงดังจ้ะ อ๋อ มันก็สิหมุนหาได้ นะจ๊ะประมาณนี้ มือออมแดงเบิด มันเป็นเหล็กค่ะระวังค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ MaeGai ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะเที่ยวป้อมปราการ แต่ว่าข้างในเดี๋ยว MaeGai สิเฮ็ด EP 2ไปนะคะมันสิยาวเกินไป ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ